สวัสดีครับ มาดูหวยดังกันนะครับ รวมหวยดัง หวยดังงวดที่แล้ว อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนี่ก็ ถ้าไม่เบิ้ลนี่ยังไงมันก็ต้องเข้านะ นี่ก็เกือบ อันนี้ก็เกือบ นะ มันเบิ้ล อันนี้หกชุดเทพ แรงเป็นไฟละลายความจน งวดที่แล้ว นี่มีเจ็ดตัวเดียว ไอ้ตรงนี้ ให้ล่างไปบน เนาะ เสาชิงช้าเนี่ย อาจารย์หนูเทพ งาธนุเทพ ธนุเทพนะ งวดที่แล้วนี่ ผีเสื้อแดงนี่ก็ ล่างนะให้ล่างนะ ไปบน ทับขุนศึกนี่ก็ ทับขุนศึกเข้านะงวดที่แล้วนี่ล่าง หนึ่งห้า อันนี้เพิ่งเอามาลงงวดที่แล้วงวดแรกนะ เราดูไปก่อนเนาะ เพราะว่า ยังไม่เคยเอามาลง นะ เราติดตามสักสองงวดก่อนนะ ไก่งามก็ไม่เข้างวดที่แล้ว เจ้าแม่ยิปซีก็ไม่เข้า แต่นกตาทิพย์เนี่ยเขาติดตามกันมานานแล้วนะ เพิ่งเพิ่งซื้อมาลงไง คนอื่นเขาติดตามมาเลขเด่นเข้าบ่อย นะ ฟันทองบนห้า สามตัวงวดที่แล้วไม่มีเลยนี่ไม่เข้าเลย งวดที่แล้วมันออกอะไรมั่ง อันนี้ก็มันออกหกแปดห้า หกแปดห้าไม่มี นะ สองแปดห้าก็ไม่มี มาดูงวดนี้กัน นี้นะ สำหรับ วันที่สิบหก กุมภาเด้อนี่ สิบหกกุมภานะ สิบหกก็พอ นี่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เฮดชอบตัวนี้นะงวดนี้นะ สองหนึ่งเจ็ด นะ ซื้ออันนี้ไว้ก็ได้เนี่ย เก้าหนึ่งเจ็ดไว้ก่อน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ชุดเดียวรวยไปเลยหนึ่ง บนนะ ราชาตัวเด่น เหนือใต้ ศูนย์ ธนุเทพล่างห้านะ ออกไปแล้วงวดที่แล้วห้าหนึ่งอาจารย์นะ อ่า เสาชิงช้านี่ เด่นศูนย์นะ งวดที่แล้วให้ล่างไปบนนะ เจ็ด มาดูข้างหลังกัน ดูสักสองงวดก่อนนะ ว่ายังไม่เคยติดตามเนาะ เรามาดูไว้ก่อน ลุย รับเฉพาะ วันนี้มีทีเด็ดบอล ศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์ ผีเสื้อแดง วิ่งแปด แปดสามแปดหก ผลศึกงวดที่แล้วเข้าล่างนะ หนึ่งห้า วันนี้แปด แปดสามแปดเจ็ด แม่นจับวาง แม่นจุกใจหวยปูกระ ชิบ เปิด ชิงทีเด็ด เล็งให้ตรง เล็งให้ตรง อาจารย์เสือล่าง ไก่งาม จะไม่ยิบสี่ ทรงพลังล่าง ฟันธงบนหนึ่ง งวดที่แล้วฟันธงอะไร งวดที่แล้วฟันธงห้า เก้าเซียนงวดที่แล้วไม่เข้าเลย นกตาทิพย์งวดนี้มีแปดนะ แปดสองแปดสามแปดหกแปดเก้า ถ้ามาได้ก็มาอันนี้ แค่นี้อันนี้ไม่คู่กัน ล่าง ถ้ามาได้ก็มีสองห้า นะ นี่นี่มันมามันไม่คู่กันเนาะ อ่าสามตัวสามตัว เกือบลืม โอเคไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปเลย